อ่ะช่วยร้องเร็ว
ฮัลโหลโลโล ฮัลโหลโลโลสายนั้นสายนี้ก็ไม่ใช่เธอ Oh no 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 Oh no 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 คิดถึงมากไปจนใจชักเบลอเมื่อวานนั้นได้แลกเบอร์กันกับเธอแต่ดูสิดันทำมันหายไป เมื่อวันนี้ รุมเราจะทนไม่ไหว ตั้งตาคอยเมื่อไรจะใช่เธอ เออ
เอาว่าไง
เพียงเพียงเพียงเธอโทรมาที่ฉันนะเพียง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 รอแต่เธอแต่เธอนะเปิดมองหน้าจอพอมือถือดังใจก็ร้องเพียงเพียงเพียงอยากให้เป็นเธอ
อ่ะอ่ะ แล้วเป็นไง
โอ้
yeah
โอ้ยไม่น่าพลาดเลย ฮัลโหลโลโล ฮัลโหลโลโล ไม่ใช่เสียงเธอมันก็เศร้าใจ อันโทโทโท อันโทโทโทถ้าเธอไม่โทรมาจะโทษใคร
โทษตัวเองนั่นแหละ
เมื่อวานนั้นดีแลกเบอร์กันกับเธอแต่ดูสิยังทำมันหายไป
โอ้ยซึมซาบอีกแล้วเนี่ย
เมื่อวัน นี้ รู้เราจะทนไม่ไหว ตั้งตาคอยเมื่อไรจะใช่เธอ เธอ
อ่ะ
เพียงเพียงเพียงเธอโทรมาที่ฉันนะเพียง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 รอแต่เธอแต่เธอนะพอมองหน้าจอพอมือถือดังใจก็ร้องเพียงเพียงเพียงอยากให้เป็นเธอ
เขาชอบเขาก็จะมาเองนะใจเย็นๆนะยิ้มกว้างๆนะ
เพียงเพียงเพียงเธอโทรมาที่เธอนะเพียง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 รอแต่เธอแต่เธอนะพอมองหน้าจอพอมือถือดังใจก็ร้อง เพียง เพียงเพียงเพียงเธอโทรมาที่เธอนะเพียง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 รอแต่เธอแต่เธอนะพอมองหน้าจอพอมือถือดังใจก็ร้องเพียงเพียงเพียงอยากให้เป็นเธอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สาธุเด้อวันนี้เด้อขอให้อัลบั้มขายดีๆเด้อสาธุ
ขายแบบหมดทุกที่เลยอะ
เพลงแรกเพียง จ้ารักเหมือนกันจ้า ทำไมบอกรักแล้วต้องเอาป้ายปิดหน้า
เขาอายไง
ทำไมอ่ะ
เออเอออายแบบโอ้โหไม่กล้าบอกรักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ เขาก็รู้อยู่ว่าเขาน่ารักอ่ะ
เออต้องมีต้องเสียงแบบนี้ด้วยนะ
อ่ะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้วอัลบั้มเอ้ยในเพลงในอัลบั้ม ริท แอนด์ เซน
เพียง
ใช่ครับเป็นเพลงเพียงนะครับก็นะครับเมื่อกี้เป็นเพลงที่ ริท featuring กับเซนถูกไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นเพลงหลักของริทเลยเออ
เราต้องบอกว่าขอบคุณเซนมากจริงๆนะครับถ้าเพลงนี้ไม่มีเสียงของเซนซึ่งเซนลืมร้องไปด้วยเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรครับริท เสร็จแรปแล้วแรปให้เขาฟังจริงไหมเสร็จแรปแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ อ่านอตาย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 
ได้ได้ได้
แฟนคลับเซนได้ยินด้วยนะเขาใช้ใจฟังกันใช่ไหมครับ
เออ ถูกต้องครับ
เออเราต้องส่งให้
แล้วยังไงต่ออ่ะ
นี่ครับ What happened ไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องขอบคุณเซนมากที่แบบว่ามาช่วยแบบว่า
ครับลิท
featuring กับริทในเพลงนี้
อืม
นะครับ accent สิ
Featuring ครับ
เออเยี่ยมมากจริงนะครับก็ถ้าไม่มีเสียงเซนในวันนี้ก็ไม่มีเพลงเพียงในวันนี้
โอ้โหมันก็ต้องไปควบคู่กันครับต้องมีเสียงเซนและมีเสียงลิทด้วย
ใช่แต่เมื่อกี้ไม่มีเสียงแต่เมื่อกี้ไม่มีเสียงเซนเพลงเพียงก็จบนะ
มีมีอยู่ ริทอย่าเพิ่งทำร้ายกันสิเราจะออกอัลบั้มด้วยกัน
เอาเอาเหรอเอาอัลบั้มคู่อัลบั้มคู่ลืมตัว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 อ่ะเมื่อกี้ร้องเพลงคู่
เออออกอัลบั้มคู่กัน นะ ครับ
ทีนี้จะร้องเพลงเดี่ยว
อืม
ใช่ ใช่
เอาเพลงอ๋อต่อไปเป็นคิวริทร้องเพลงเดียว
ใช่การร้องเพลงเดี่ยวคือการจะต้องอยู่บนเวทีคนเดียว
อ๋อ ใช่ไง
ใช่
เออ ริทแบบเออริทไม่ต้องพูดรักษาน้ำใจเซนก็ได้ได้ทีหลัง
ใช่ไง
ถ้าริทคิดจะไล่จะลงเวทีริทก็บอกเลยก็ได้ ใช่สิ
เออ
เออ งั้นเอาเป็นว่ายกเวทีนี้ให้กับริทเดอะสตาร์ครับ
อ่ะ